สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอพี่มดช่อง MOD MOM WOW นะคะ คลิปนี้เรามาคุยกันเรื่องข้อกำหนดรายได้ของสปอนเซอร์ขอกรีนการ์ดปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ เนื่องจากว่ารายได้ของสปอนเซอร์เป็นคุณสมบัติสำคัญและเป็นคุณสมบัติหลักๆที่ผู้ถือกรีนการ์ดหรือว่า Citizen จะต้องผ่านเกณฑ์รายได้ก่อนที่คุณจะมีสิทธิ์ยื่นขอกรีนการ์ดให้กับคู่สมรสหรือว่าครอบครัวนะคะ ก่อนอื่นเรามาคุยกันนิดนึงนะคะว่าคนที่ถือใบเขียวเนี่ยขอกรีนการ์ดให้กับใครได้บ้างนะคะหนึ่งคือคู่สมรสที่จดทะเบียนกันถูกต้องตามกฎหมายจะใช้เวลาประมาณ สองถึงสาม ปีนะคะสองก็คือบุตรที่อายุต่ำกว่า ยี่สิบเอ็ด ปี และยังไม่แต่งงานก็จะใช้เวลาประมาณ สองถึงสาม ปีเช่นกันนะคะสาม บุตรที่อายุเกิน ยี่สิบเอ็ด ปีขึ้นไป และยังไม่แต่งงานนะคะ ก็จะใช้เวลาประมาณ เจ็ดถึงแปด ปีนะคะสำหรับคนที่ถือกรีนการ์ดนะคะ และในกรณีของคนที่ต้องการขอกรีนการ์ดให้กับ พ่อแม่ พี่น้อง และลูกที่แต่งงานไปแล้ว คุณต้องเป็น citizen ก่อนเท่านั้นถึงจะมีสิทธิ์ขอกรีนการ์ดให้กับคนเหล่านี้จ้ะ รายได้ขั้นต่ำของสปอนเซอร์ที่ทาง ยู เอส ซี ไอ เอส กำหนดเอาไว้จะเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ Federal Poverty Guideline นะคะ ซึ่งอันนี้จะเป็นสำหรับบุคคลธรรมดาทั่วๆไป และรายได้เนี่ยมันก็จะผันแปรไปตามจำนวนสมาชิกครอบครัว ซึ่งที่เขาเรียกว่าเป็น household size นะคะ ถ้าเกิดว่ามีสมาชิกครอบครัวมากขึ้น รายได้ขั้นต่ำของคุณจะต้องสูงตามไปด้วย เดี๋ยวพี่มดจะขึ้นตารางรายได้ให้ดูนะคะ ทุกคนก็จะได้เห็นภาพแล้วก็เข้าใจตรงกันนะคะ ดูในตารางเนี่ยนะคะ สมมุติว่าคุณต้องการสปอนเซอร์ คู่สมรสเข้ามาแล้วกันนะคะ คุณก็จะต้องมีรายได้ขั้นต่ำ สองหมื่นสองพันแปดร้อยแปดสิบเจ็ด เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์ต่อปีนะคะ อันนี้สำหรับคนที่อยู่ใน สี่สิบแปด รัฐ ยกเว้น阿拉สกากับฮาวายอีนะคะ ตัวเลขก็จะสูง สูงขึ้นไปต่างกันนะคะ อันนี้เขาก็ค่าครองชีพเขาสูงกว่านะคะ ทีนี้ สมมติว่าถ้าเกิดว่าครอบครัวของคุณมีสมาชิกเกิน แปด คนขึ้นไป เขาก็จะ ต้องไปบวกรายได้เพิ่มนะคะ ต่อคนก็คือ ห้าพันเก้าร้อย เหรียญต่อคนค่ะ ส่วน阿拉สกากับฮาวายอีก็จะผันแปรไปตาม จำนวนนี้ด้วยเช่นกัน ทีนี้ในกรณีที่คุณเป็นทหารนะคะ กฎเกณฑ์ก็จะแตกต่างกันไปนะคะ ทาง ยู เอส ซี ไอ เอส ได้กำหนดเอาไว้ว่า คุณจะต้องมีรายได้ขั้นต่ำเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของ Federal Poverty Guideline นะคะ ซึ่งมาดูถ้าเกิดว่าต้องคุณต้องการสปอนเซอร์คู่สมรสเข้ามานะคะ คุณจะต้องมีรายได้ขั้นต่ำ หนึ่งหมื่นแปดพันสามร้อยสิบ เหรียญต่อปีนะคะ สำหรับคนที่อยู่ในรัฐ阿拉สกาก็ต้องมีรายได้ สองหมื่น สองพันแปดร้อยเก้าสิบ เหรียญต่อปี สำหรับคนที่อยู่ในรัฐฮาวายนะคะ ก็ต้องมีรายได้ขั้นต่ำ สองหมื่นหนึ่งพันหกสิบ เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์ต่อปีค่ะ และในกรณีที่คุณมีสมาชิกครอบครัวเกิน แปด คนขึ้นไป คุณก็ต้องมีรายได้เพิ่มไปต่อคนนะคะจำนวน สี่พันเจ็ดร้อยยี่สิบ เหรียญต่อปีต่อคนเนี่ยนะคะ แล้วก็ในส่วนของรัฐ阿拉สกาและก็ฮาวายก็จะสูงตามไปด้วยค่ะ ทีนี้เรามาดูกันว่าสมาชิกในครอบครัวที่คุณจะต้องนับรวมเข้าไปเพื่อที่คำนวณรายได้ให้ถูกต้องนั้นมีใครบ้าง อ่ะ คนแรกเลย หนึ่ง ก็คือตัวคุณที่เป็นสปอนเซอร์ สอง ก็คือคนที่คุณจะขอกรีนการ์ดให้นั่นเองนะคะ อาจจะเป็นคู่สมรส บุตร คุณพ่อคุณแม่ หรือพี่น้องนะคะ และ สาม ก็จะเป็นผู้ติดตามของคู่สมรสที่คุณกำลังจะขอใบเขียวให้เขานั่นแหละค่ะ อาจจะเป็นลูกของคุณเอง หรืออาจจะเป็นลูกเลี้ยงลูกติดอะไรก็ว่าไปนะ แล้วก็ สี่นะคะ ก็คือบุตรของคุณเองที่อายุต่ำกว่า ยี่สิบเอ็ด ปี แล้วก็ยังไม่แต่งงานนะคะ ไม่ว่าเขาจะอยู่บ้านเดียวกับคุณ หรือเขาอาจจะย้ายไปอยู่อพาร์ตเมนต์หรือที่ไหนก็แล้วแต่นะคะ ห้า ก็คือบุคคลที่อยู่ในอุปการะของคุณที่คุณใส่ชื่อเป็น dependent ตอนที่คุณเคลมภาษีประจำปีนั่นแหละค่ะ และ หก ก็คือบุคคลที่คุณเคยเซ็นค้ำประกันให้เขา หรือว่าคุณไปเป็น Joint Sponsor หรือ Co-Sponsor ให้กับเขา เขาก็ยังอยู่ในอุปการะของคุณนะคะ เพราะฉะนั้นนึกให้ดีๆ แล้วก็ใส่ให้ครบทุกคนนะจ๊ะ เมื่อคุณเช็คตารางรายได้เรียบร้อยแล้ว สมมุติว่ารายได้ของคุณผ่านเกณฑ์ คุณสามารถที่จะสปอนเซอร์ครอบครัวเข้ามาได้ใช่ไหมคะ ทีนี้คุณก็จะต้องมีเอกสารหลักฐานเพื่อมาพิสูจน์ยืนยันว่าคุณเนี่ยมีคุณสมบัติจริงๆ ทาง ยู เอส ซี ไอ เอส เขาจะให้คุณกรอกแบบฟอร์ม Affidavit of Support นะคะ หรือที่เรียกว่าเป็น ไอ แปดหกสี่ นะคะ แล้วทีนี้เนี่ยคุณก็จะต้องมีเอกสารหลักฐานประกอบ ยกตัวอย่างเช่น Federal Tax Return ปีล่าสุดนะคะ ของ State ไม่เอานะคะ เอาของ Federal ซึ่งถ้าเกิดใครที่ต้องการจะขอกรีนการ์ดให้กับครอบครัวในปี สองพันยี่สิบสอง นี้ คุณก็จะต้องยื่น เรียกว่าเอกสารจ่ายภาษีของปีล่าสุดคือปี สองพันยี่สิบเอ็ด นั่นแหละจ้ะ และนอกจากนี้เนี่ยคุณก็สามารถที่จะโชว์เอกสารหลักฐานทางการเงินได้ ยกตัวอย่างเช่นเป็น ดับเบิลยู ทู Form หรือเป็นสลิปเงินเดือน Pay Stub อะไรก็แล้วแต่ และในบางกรณีบางเคสเนี่ยเจ้าหน้าที่เขาอาจจะขอให้คุณยื่นเป็น ไอ อาร์ เอส Tax Transcript สาม ปีย้อนหลังก็ได้นะคะ อันนี้เนี่ยมันแล้วแต่เจ้าหน้าที่ แต่หลักๆแล้วเนี่ยคุณก็ยื่นใบจ่ายภาษีใบเสียภาษีเนี่ยปีล่าสุดจ้ะ แหล่งที่มาของรายได้จะเอาจากไหนมาได้บ้างนะคะ หนึ่ง ก็คือเป็น wage ที่เป็นค่าแรงรายชั่วโมงสำหรับคนที่ทำงานได้เป็นรายชั่วโมงนะคะ สอง ก็คือ salary คนที่รับเงินเดือน สาม ก็อาจจะเป็นเงินเขาเรียกว่า retirement benefit สำหรับคนที่ได้เงินเกษียณนะจ๊ะอ่ะสี่ก็จะเป็น alimony เงินค่าเลี้ยงดูหรือเบี้ยเลี้ยงต่างๆ ห้า ก็จะเป็น child support นะคะ เงินค่าเลี้ยงดูบุตร หก ก็จะเป็น dividend เป็นเงินปันผลหุ้นหรือกองทุนนะคะ เจ็ด ก็จะเป็น interest earned ดอกเบี้ยต่างๆนะคะ ที่คุณได้อาจจะเป็นจากเงินฝากเงินเก็บอะไรก็แล้วแต่แปดก็จะเป็นรายได้เสริมต่างๆ ที่ถูกต้องตามกฎหมาย คุณอาจจะไปแบบขายของออนไลน์ หรืออาจจะเป็นรับโปรเจกต์เป็นฟรีแลนซ์รับ job job อะไรก็ว่าไปนะจ๊ะ แล้วก็ เก้า ก็จะเป็น assets ต่างๆ assets สินทรัพย์ ทรัพย์สินยกตัวอย่างเช่น บ้านที่ดิน รถ เครื่องเพชร เครื่องทองอะไรแบบนี้จ้ะ สมมุติว่าในกรณีที่คุณซึ่งเป็นสปอนเซอร์หลักนั้น มีรายได้ไม่ถึงเกณฑ์ตามที่ ยู เอส ซี ไอ เอส เขากำหนดถามว่าคุณจะทำอย่างไรได้บ้าง ง่ายๆเลยก็คือคุณก็ไปหา co-sponsor หรือ joint sponsor ผู้สนับสนุนร่วมนะคะ เพื่อที่จะไป add up รายได้ให้มันเข้าเกณฑ์นะคะ โดยคุณมีทางเลือก สาม อย่างนะคะ คนที่จะมาเป็น joint sponsor ได้นั้นอ่ะอย่างแรกนะนะคะ ทางเลือกที่หนึ่งนะคะ คุณก็สามารถที่จะเอาสมาชิกในครอบครัวหรือ household เดียวกันเนี่ยนะคะ ขอให้เขาเป็นมาช่วยเป็นสปอนเซอร์ให้กับคุณ ยกตัวอย่างเช่นอาจจะเป็นคุณพ่อ คุณแม่ ญาติ พี่น้อง หรืออาจจะเป็นลูกที่อายุเกิน สิบแปด ปีขึ้นไปแล้ว แล้วมีงานทำจ่ายภาษีถูกต้องนะคะ ซึ่งถ้าเป็นในกรณีนี้คุณจะต้องไปกรอกแบบฟอร์ม ไอ้ Affidavit of Support ไอ แปดหกสี่ เอ นะคะ ซึ่งมันก็จะเป็นสัญญาการเงินระหว่างสปอนเซอร์กับสมาชิกครอบครัวนั่นแหละจ้ะ ทางเลือกที่สองนะคะ Joint Sponsor ของคุณอาจจะเป็นคนอื่นไปเลยนอกครอบครัว ยกตัวอย่างเช่น เพื่อนสนิท หรือคนรู้จักที่คุณเคารพนับถือและเขามีรายได้มากพอและอาสาสมัครเต็มใจที่จะช่วยเหลือคุณเป็น Joint Sponsor ของคุณ เนื่องจากว่าการเป็น Joint Sponsor นั้นมันจะมีภาระผูกพันระยะยาวนะคะ ก็ยาวแค่ไหนก็คืออย่างน้อย สิบ ปี สิบ ปีในที่นี้หมายความว่าก็คือคนที่คุณขอใบเขียวให้นั้นน่ะเขาก็จะต้องทำงานสะสมเครดิตก็คือในเขาเรียกว่าเป็นเงินโซเชียลเนี่ยให้ครบ สี่สิบ เครดิตนะคะ หรือถ้าเกิดว่าเขาเนี่ยเป็น citizen เมื่อไหร่เนี่ยคนที่เป็น Joint Sponsor เนี่ยถึงจะพ้นภาระไปนะคะ และ Joint Sponsor คนนี้เนี่ยนะคะ รายได้ของเขาจะต้อง ผ่านเกณฑ์ที่ ยู เอส ซี ไอ เอส กำหนดเอาไว้ โดยที่ไม่เอาไปรวมกับรายได้ของคุณ ซึ่งเป็นสปอนเซอร์หลักด้วยนะจ๊ะ ทางเลือกที่ สาม นะคะ Joint Sponsor ของคุณก็อาจจะเป็นคนที่คุณกำลังขอกรีนการ์ดให้เขาเนี่ยแหละค่ะ ก็คือผู้สมัครขอกรีนการ์ดที่คุณสปอนเซอร์ให้เขาอยู่ เขาสามารถที่จะเป็น Joint Sponsor ร่วมกับคุณได้ โดยที่มีเงื่อนไขว่าเขาจะต้องมีรายได้ประจำซึ่งเป็นซึ่งเป็นรายได้ที่มาจากแหล่งเดียวกันเข้ามาตลอด แล้วก็ถึงแม้ว่า หลังจากที่เขาเนี่ยได้กรีนการ์ดไปแล้ว เขาก็ยังคงต้องมีรายได้ตัวนี้เข้ามาเรื่อยๆอย่างต่อเนื่อง เขาถึงจะมีสิทธิ์เป็น Joint Sponsor ของคุณได้ค่ะ ในกรณีที่ Joint Sponsor คนที่คุณกำลังขอกรีนการ์ดให้เนี่ยเขาไม่ได้มีรายได้ประจำนะ ถามว่าเขาสามารถใช้ asset หรือทรัพย์สินสินทรัพย์อย่างอื่นได้ไหมที่เพื่อที่จะมาร่วมเป็น Joint Sponsor ทำได้ค่ะ แต่ว่ามันมีเงื่อนไขอยู่ สาม อย่าง ซึ่งไอ้พวก asset พวกนี้เนี่ยมันจะต้องเข้าเกณฑ์เงื่อนไข สาม ข้อดังต่อไปนี้ อย่างแรกจะต้องเป็นสินทรัพย์ที่สามารถเปลี่ยนเป็นเงินสดได้ภายใน หนึ่ง ปี อาจจะเป็นบ้านรถที่ดินอาคารกองกองทุนหุ้น เครื่องเพชรเครื่องทอง ทุกสิ่งทุกอย่างถ้าสามารถขาย แล้วมันเป็นเงินสดได้เขาก็จะเรียกว่า liquidity นะ และเงื่อนไขที่ สอง ก็คือสินทรัพย์นี้จะต้องสามารถที่จะโยกย้ายมายังประเทศสหรัฐอเมริกาได้ด้วยนะคะ และเงื่อนไขที่ สาม ก็คือสินทรัพย์ที่มีเนี่ยเมื่อรวมมูลค่ากันแล้ว จะต้องเป็น ห้า เท่า เป็น ห้า เท่าของรายได้จำนวนรายได้ที่สปอนเซอร์เนี่ยขาดไปนะ ห้า เท่านี้เนี่ยถ้าเกิดว่าสปอนเซอร์ของคุณเป็นผู้ถือใบเขียวใช่ไหมคะ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเกิดว่ารายได้ขาดไป ห้าพัน เหรียญนะคะ เมื่อเช็คตารางแล้วขาดไป ห้าพัน เหรียญเท่ากับว่าไอ้มูลค่าสินทรัพย์ของ Joint Sponsor เนี่ยต้องคูณ ห้า เข้าไปเท่ากับว่าเขาจะต้องมี สองหมื่นห้าพัน เหรียญนะคะ ถึงจะมีสิทธิ์เป็น Joint Sponsor ได้ ส่วนในกรณีที่ผู้สมัครเรียกว่าสปอนเซอร์หลักเนี่ยเป็น Citizen ใช่ไหมคะ Joint Sponsor ของคุณเนี่ยก็จะต้องมีทรัพย์สินรวมกันแล้วมีมูลค่าเป็น สาม เท่าของจำนวนรายได้ที่คุณเนี่ยขาดไปตามตารางนะคะ ก็ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเกิดรายได้ของสปอนเซอร์หลักขาดไป ห้าพัน เหรียญ เท่ากับว่า Joint Sponsor ของคุณเนี่ยก็จะต้องมีสินทรัพย์อย่างน้อย หมื่นห้าพัน เหรียญขึ้นไปเขาถึงจะใช้ asset เป็น Joint Sponsor ได้ อธิบายแบบนี้เข้าใจเนอะ ไม่งงเนอะ เพื่อนพี่น้องท่านไหนที่กำลังวางแผนจะขอกรีนการ์ดให้กับคู่สมรสหรือครอบครัวของคุณในปี สองพันยี่สิบสอง นี้ก็สามารถที่จะใช้เกณฑ์ฐานรายได้นี้ได้นะคะ ก็ใครที่กำลังจะขอเนี่ยฝากมาอัปเดตพี่มดนิดนึงนะคะว่ารายได้ของคุณผ่านไหมถ้ารายได้ไม่ผ่านแล้วคุณเลือกทางไหนที่คุณเลือก Joint Sponsor ทางไหนนะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับใครหลายๆคนนะคะ ก็พี่มดเจาะ detail ให้มากเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าใครมีคำถามอะไรก็ฝากเอาไว้ในคอมเมนต์ได้นะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปนี้ กดไลค์เป็นกำลังใจพี่มดด้วย ใครที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกด subscribe ติดตามกันกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดเวลาพี่มดอัปโหลดคลิปใหม่นะคะ แล้วเดี๋ยวในคลิปหน้าคลิปต่อๆไปเนี่ยพี่มดจะมาอธิบายเรื่องการขอวีซ่าครอบครัวเพิ่มเติมแล้วกันนะคะ คลิปนี้เนี่ยไม่สามารถที่จะลง detail ขั้นตอนได้ เพราะว่าคลิปมันยาวมากแล้ว เอาเป็นว่าติดตามชมตอนต่อไปนะคะทุกคน โอเคค่ะ รักษาสุขภาพนะคะ บ๊ายบาย